เด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูกแบบเรียนเลขคณิต เล่มนี้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าที่18นะคะลูกฟังคำสั่งนะคะ เติมผลบวกลงในช่องว่างเห็นไหมคะลูกเขาจะมีตัวอย่างให้เด็กๆเห็นไหมคะ10บวก0เท่ากับ10เห็นไหมคะอันนี้หลักหน่วยนะลูกนะเลข0เหมือนกันเลย หลัก10ก็คือเลข1ลากตรงลงมานี่เลยนะเอาเลข1ตรงนี้มาใส่ได้เลยนะคะลูกนี่นะตอบ10นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำนะคะ10บวก5 5กับ0บวกกัน5บวก0ได้เท่าไหร่ลูก0มีค่าไหมคะ0ไม่มีค่านะ5บวก0เท่ากับ5 5ตัวเดิมใส่ลงไปเลยลูก แบบนี้ ในหลักหน่วยนะคะหลัก10ก็คือเลข1เลข1ตัวนี้ มีเพื่อนบวกด้วยไหมคะไม่มีนะคะเอาเลข1มาใส่เลยลูกแบบนี้เลยเป็น15นะ10บวก5เท่ากับ15เห็นไหมคะคำตอบก็คือ15นี่เขียนเลขไทยด้วยนะคะ ต่อมา11บวก2 1บวก2เห็นไหมคะ2กับ1อันไหนมากกว่า2นะลูกนะเอา2ไว้ในใจชูมือขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก2 2แล้ว3นี่ใส่เลข3ลงไปเลยค่ะ3นี่คือหลักหน่วยนะคะหลัก10มีตัวบวกด้วยไหมคะไม่มีนะคะลูกเอาเลข1มาใส่เลยแบบนี้เลยค่ะกลายเป็น11บวก2เท่ากับ13นะลูกนะแบบนี้นะ คำตอบก็คือ13ใส่เลขไทยลงไปนะลูกนะมี1นำ3นี่แบบนี้เลยค่ะ ต่อมา10บวก6เลข0กับเลข6 6บวก0เท่าได้เท่าไหร่ลูกเก่งมากๆค่ะได้6นะลูกนะเพราะ0ไม่มีค่านะคะ ใส่หลักหน่วยไปก่อนแบบนี้ ต่อมาหลัก10มีเลข1อยู่ เพื่อนมีไหมคะไม่มีนะคะ ลูกต่อมานะคะเลข1นะเลข1มีตัวบวกเพิ่มไหมคะลูกมีเพื่อนเขาไหมไม่มีนะลูกเอาเลข1มาใส่เลยกลายเป็น16แล้วลูกนะ10บวก6เท่ากับ16เลยนะตอบก็คือ มี1นำ6ใส่เลขไทยนะคะแบบนี้นะคะลูก ต่อมา12บวก1 2บวก1 2กับ1อันไหนมากกว่าคะ2นะเอา2ไว้ในใจชูมือขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก2 2แล้ว3ใส่เลข3ลงไปลูก3ต่อมาเลข1ตัวนี้มีเพื่อนไหมคะไม่มีนะเอาเลข1ลงมาใส่เลยลูก นี่12บวก1เท่ากับ13แบบนี้นะคะ คำตอบก็คือ13มี1นำ3ใส่เลขไทยลงไปเลยลูกแบบนี้เลยค่ะ ต่อมา 13 บวก 2 3 บวก 2 นะ 3 กับ 2 อันไหนมากกว่าคะ 3 เอา 3 ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา 2 นิ้ว นับต่อจาก 3 3 แล้ว 4 5 เลข 5 นะลูกนะ ใส่เลข 5 ลงไปเลย แบบนี้ เลข 5 ต่อมาเลข 1 ในหลัก 10 มีเพื่อนไหมคะ ไม่มีเพื่อนบวกนะ เอาเลข 1 ลงมาใส่เลยลูก นี่ 13 บวก 2 เท่ากับ 15 เห็นไหมคะ คำตอบก็คือ 15 มี 1 นำ 5 แบบนี้เลยค่ะ ข้อต่อมา 11 บวก 4 เราบวกหลักหน่วยก่อนนะ 1 บวก 4 4 กับ 1 อันไหนมากกว่าคะ 4 นะลูกนะ เอา 4 ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา 1 นิ้ว นับต่อจาก 4 4 แล้ว 5 ใส่เลข 5 เลยลูก 5 ต่อมาเลข 1 ตัวนี้ มีเพื่อนบวกด้วยไหมคะ ตรงนี้มีไหมคะ มีเลขไหมคะ ไม่มีนะใส่เลข 1 ลงไปเลยลูก นี่ 11 บวก 4 เท่ากับ 15 เห็นไหมคะคำตอบก็คือ 15 มี 1 นำ 5 แบบนี้เลยค่ะลูก 16 บวก 2 ลูกดูนะ 16 บวก 2 นะ 2 กับ 6 อันไหนมากกว่าลูก 6 นะ เอา 6 ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา 2 นิ้ว นับต่อจาก 6 6 แล้ว 7 8 นี่ได้ 8 นะ ใส่เลข 8 ลงไปเลย ต่อมาเลข 1 มีเพื่อนไหมคะตรงนี้ มีหลัก 10 บวกด้วยไหมคะ ไม่มีนะลูกนะ เอาเลข 1 มาใส่เลย กลายเป็น 16 บวก 2 เท่ากับ 18 นะ มี 1 นำ 8 แบบนี้เลยค่ะ ต่อมา ข้อสุดท้าย 15 บวก 3 5 กับ 3 อันไหนมากกว่าคะ 5 เอา 5 ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา 3 นิ้ว นับต่อจาก 5 5 แล้ว 6 7 8 8 นะลูกนะ ใส่เลข 8 ลงไปเลย แบบนี้ ต่อมาเลข 1 ตัวนี้มีเพื่อนบวกด้วยไหมคะ ไม่มีนะ ลูกนำเลข 1 มาใส่เลยตรงนี้เลย กลายเป็น 15 บวก 3 เท่ากับ 18 นะคะคำตอบก็คือ 18 มี 1 นำ 8 แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ